นายสามารถเจนชัยจิตรวนิชอดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ถูกจับกุมในจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ตามหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบฟอกเงิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินที่มีความเชื่อมโยงกับดิไอคอนกรุ๊ปโดยพบเส้นทางการเงินที่มีการโอนเงินหลายล้านบาท รวมถึงเงินที่ถูกอ้างว่าใช้ทำบุญเป็นประจำทุกเดือน นายสามารถให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา และขอยื่นเอกสารคำชี้แจงเพิ่มเติม โดยเจ้าหน้าที่ DSI ได้ยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากกังวลว่าจะมีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ทั้งนี้ทีมทนายของเขาได้เตรียมแนวทางต่อสู้คดี ขณะที่ DSI ยังคงดำเนินการสืบสวนเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องต่อไป นายสามารถเจนชัยจิตรวนิชเป็นอดีตนักการเมือง และนักธุรกิจที่เคยมีบทบาทสำคัญในวงการการเมืองไทย โดยเฉพาะในฐานะรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ และเป็นผู้สนับสนุนโครงการเพื่อสังคมหลายโครงการ ในขณะที่เขากำลังถูกข้อกล่าวหาในคดีฟอกเงิน ซึ่งเชื่อมโยงกับธุรกิจที่ถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความโปร่งใส นายสามารถจึงจะต้องพิสูจน์ตัวเองในประเด็นดังกล่าวต่อไป